และมาถึงเบรกสุดท้ายแล้วนะครับผมของ Most Exclusive ของเราวันนี้นะครับผมพี่เฉลิมชัยพาไปทัวร์นู่นทัวร์นี่มาเยอะแยะเลยเกี่ยวกับเรื่องราวของเพียโซได้รู้จักกันโอ้โหเรียกว่ามีประโยชน์มากๆนะครับผมกับประชาชนนะฮะแต่วันนี้ยังมีคำถามทิ้งท้ายไว้สัก
ครับ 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 ฮะ ครับ
สองสาม คำถามนะครับผมของสารเพียโซอิเล็กทริกนะครับผมอยากจะทราบว่าไอ้เจ้าสารตัวนี้มีการจดสิทธิบัตรแล้วหรือยังครับ
ครับ ครับ เอ่อ ในเรื่องของเครื่องมือที่เราพัฒนาต่อยอดมาจากการเอาสารเพียโซไปใช้ประโยชน์นะครับ
ครับ
อย่างเช่นเครื่องพ่นหมอก
ครับผม
เครื่องนวดอะไรเงี้ยนะครับเราได้ยื่นจดสิทธิบัตรเรียบร้อยหมดแล้วครับ
อืม ครับ อืมก็คือใครที่มาเอาไปนี่ก็ไม่ได้แล้ว
ครับผม ไม่ได้แล้วครับ แต่เรา
สิทธิบัตรนี่ก็เหมือนแบบลิขสิทธิ์
ครับ ใช่ครับ
ใช้ถ้าเกิดว่าใช้ภาษาทั่วไปทางบ้าน
เอ่อ ใช่ครับ ก็คือลักษณะของสิทธิบัตรเนี่ย ก็คือถ้าเกิดผู้สนใจที่จะต้องการผลิต
ครับ
เครื่องมือที่เราได้พัฒนาขึ้นมาเนี่ย ก็จะต้องมีการดำเนินการในเรื่องของการรับการถ่ายทอดเทคโนโลยีจากสถาบันวิจัยก่อนนะครับ
อืมแล้วอย่างนี้คนทางบ้านนะครับเพื่อนๆชาว Most Exclusive
ครับ
เห็นแบบนี้เห็นประโยชน์ของของเจ้าสารเพียโซเนี่ยแหละที่อ่าอย่างเกษตรกร
ครับ ครับ
อยากจะซื้อเจ้าสารตัวนี้เนี่ยไปใช้
ครับ
อยากจะมาซื้อที่นี่ไปเลยได้ไหมครับ
ฮะ เอ่อ ตามนโยบายของสถาบันวิจัยนะครับเราก็มุ่งเน้นการวิจัยเพื่อประชาชนอยู่แล้วนะครับ
ครับผม
คราวนี้เราก็อยากจะพัฒนาแล้วก็ส่งเสริมให้ เอส เอ็ม อี แล้วก็อุตสาหกรรมของทางด้านเครื่องมือต่างๆของเราเนี่ยที่เกี่ยวกับสารเพียโซเนี่ยให้มีผลิตเองภายในประเทศนะครับแล้วก็ให้ประชาชนได้รับประโยชน์จริงๆนะครับ
ครับ ครับผม
ทางสถาบันก็จะมีการให้ทางผู้ที่ประกอบการทางด้านเกี่ยวข้องเนี่ยมารับถ่ายทอดเทคโนโลยีจากสถาบันนะครับ แล้วก็เอาไปผลิตเป็นเชิงพาณิชย์ต่อไปนะครับครับ
อืม อยากจะทราบเหมือนกันครับผมว่าในอนาคตจะมีการพัฒนาเจ้าสารเพียโซเนี่ยไปในทิศทางใดครับผม
ครับ คือสารเพียโซที่เราทำมาเนี่ยตั้งแต่เราประสบความสำเร็จมาก็ตั้งแต่ปี สี่ห้าสี่หก นะครับ
ครับ
จนพัฒนาจนมาเป็นเครื่องมือต่างๆเนี่ยต่อไปเนี่ยเราก็จะมองถึงในแง่ของการขายนะครับ ถ้าเกิดผู้รับถ่ายทอดเทคโนโลยีไปแล้วเนี่ยจะต้องสามารถที่จะขายภายในประเทศด้วย แล้วก็ขายสู่อาเซียนได้ด้วย ฉะนั้นเราก็จะมุ่งเน้นว่าความเป็นมาตรฐานของเครื่องมือที่เราผลิตขึ้นมาเนี่ยอย่างเช่นเครื่องอัลตราซาวด์ต่างๆนะครับ
ครับ
ก็จะต้องมีการพัฒนามาตรฐานให้สู่สากลมากขึ้นนะครับ
ครับ
เพื่อที่ให้ผู้ประกอบการเนี่ยสามารถนำไปต่อยอดเชิงพาณิชย์ได้จริงครับ
เอาละครับผมแล้วถ้าสนใจจะรับการถ่ายทอดนะครับผมจะต้องติดต่อช่องทางไหนบ้างครับพี่เฉลิมชัย
ครับ เอ่อปกติก็ติดต่อทางฝ่ายการตลาดของเราได้เลยนะครับที่เบอร์
ครับ
call center ของเรานะครับศูนย์สอง
ครับผม
ห้า เจ็ด เจ็ด เก้า สาม ศูนย์ ศูนย์ ครับ หรือว่าเข้าทาง ดับเบิลยู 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 เราก็ได้นะครับ พิมพ์คำว่าววก็ขึ้นเว็บไซต์ของเราเรียบร้อยแล้วครับ
นี่ก็คือช่องทางที่สะดวกที่สุดแล้วนะครับผมยังไงก็ตามวันนี้ขอขอบคุณพี่เฉลิมชัย
ครับผม ครับ
จีรพันธ์มากๆนะครับผมขอบคุณครับ
ครับผม ครับ
ผมวันนี้ได้ประโยชน์มากมายเลยครับ เป็นยังไงกันบ้างครับผม หนึ่ง ชั่วโมงเต็มๆครับ กับรายการ Most Exclusive ครับ วันนี้บิ๊กจะเรียกได้ว่าพาทุกคนนะครับไปทำความรู้จักกับเจ้าสารตัวหนึ่งนั่นก็คือสารเพียโซอิเล็กทริกนะฮะน่าจะเข้าใจกันแล้วนะครับผมว่าประโยชน์จากมันมีเยอะมากมายเลยครับ วันนี้นะครับผมนี่คือแค่ส่วนหนึ่งของประโยชน์จากเขาที่เราได้มา สาม อย่างด้วยกัน อย่างแรกครับผมประโยชน์ที่เอื้อกับเกษตรกรนะครับสำหรับใครที่รู้สึกว่าภูมิประเทศของตัวเอง จังหวัดที่ตัวเองอยู่ เป็นจังหวัดที่ค่อนข้างร้อนนะครับผมไม่ได้อยู่ในภาคเหนือหรืออากาศหนาวๆนะครับปลูกผักยากลำบากเหลือเกิน เพราะฉะนั้นแล้วนี่การสร้างหมอกครับเป็นสิ่งที่จำเป็นมากๆ สร้างหมอกขึ้นมาทำไมครับ สร้างหมอกเพื่อให้เจ้าผักที่เพิ่งเจริญเติบโตเนี่ยที่กำลังเป็น baby baby ที่เขาบอกอยู่เนี่ยให้เติบโตมาอย่างแข็งแรง เพราะบางครั้งเราใช้หยดน้ำนะครับผมมันค่อนข้างที่จะอันตรายกับเขาจนเกินไป นี่ก็คืออีกสิ่งหนึ่งที่สร้างประโยชน์นะครับผมให้กับเกษตรกรได้อย่างมากเลยนะครับก็คือการสร้างหมอกนั่นเองสองที่วันนี้ได้เราได้รู้จักกันนะครับผมนั่นก็คือใครที่รู้สึกว่าตอนนี้ตัวเองกำลังค้าขายนะครับผมผัก ผลไม้อยู่นะครับแล้วก็มีการล้างผักผลไม้ที่ค่อนข้างที่จะไม่สะอาดเลย หรือบางคนที่เสียเวลาไปกับการล้างผัก เพราะฉะนั้นนะครับนี่แหละครับผมเพียโซเขาสามารถที่จะช่วยในการชำระล้างแบคทีเรียเชื้อสกปรกสิ่งสกปรกต่างๆ นานาออกจากผักและผลไม้ให้กระจัดออกไปนะครับผมสะดวกมากๆ นอกเหนือจากนั้นครับใครที่เป็นคนที่ชื่นชอบการเล่นสแตนเลสก็ดี หรือสร้อยข้อมือนะครับรวมไปถึงนาฬิกาด้วย สามารถที่จะเอาไปชำระล้างคราบเหงื่อใครได้อย่างดีทีเดียววันนี้น่าจะเห็นกันแล้วนะครับประโยชน์จากเขานะครับ อีกหนึ่งอย่างครับที่เอาใจ วัยรุ่นหนุ่มๆสาวๆหรือคนที่รักความสวยความงามนะครับผมนั่นก็คือการนวดหน้านั่นเอง แล้วก็การนวดตัวด้วย นวดหน้านั้นให้ประโยชน์อย่างไรครับ ให้ประโยชน์อย่างเช่น ในการขับเซลล์ผิวที่ตายแล้วออกไป แล้วก็เสริมสร้างเซลล์ใหม่ขึ้นมานะครับ ส่วนนวดตัวครับ ใครที่รู้สึกว่าตอนนี้เคล็ดขัดยอกนะฮะหรือเกิดแผลนะครับผมจากการทำงานเล่นกีฬาอะไรก็ตามแต่ครับ การนวดตัวเนี่ยทำให้เซลล์ผิวเนี่ยครับผมมีการทำงานเลือดตลอดเวลาใครที่เลือดคลั่งหรืออะไรก็ตามครับ จะไปนวดให้คลายเส้นนั่นเองนะครับผมนี่แหละครับสามวิธีครับที่เขาได้ยกตัวอย่างขึ้นมาอย่างเห็นได้ชัดนั่นเอง แต่การทำงานเป็นการทำงานเดียวกันเลยครับ นั่นก็คือการทำงานจากสารเพียโซอิเล็กทริกนะครับผมซึ่งมันจะไปช่วยกระตุ้นนะครับผมให้รู้สึกเกิดแรงสั่นขึ้นมา แรงสั่นนะครับผมสามารถทำได้หลากหลายประโยชน์เลยวันนี้น่าจะเต็มอิ่มกันไปแล้วนะครับกับสารเพียโซอิเล็กทริกครับแล้ววันนี้รายการ Most Exclusive ก็หมดเวลาลงแล้วครับ แต่ว่าไม่เป็นไรครับ เดี๋ยวคราวหน้า Big นะครับผมจะนำเรื่องราวดีๆมาฝากชาว Most Exclusive อย่างแน่นอน วันนี้ Big แล้วก็ทีมงาน Most Exclusive ต้องขอตัวลาไปก่อน แล้วเจอเจอกันใหม่ครั้งหน้านะครับ สวัสดีครับ